ทั้งข้างล่างตรงนี้แล้วก็ด้านบนด้วยนะคะ รวมถึงไปจัดที่หอศิลป์ต่อด้วยค่ะ
พอเราได้มาเดินดูเราเห็นยังไงบ้างพัฒนาการของเด็กยุคนี้
เรียกว่าน้องมีอุปกรณ์พร้อมครันมากเลย รู้สึกว่าเอ้ยสีสันสดใสหรือว่าคุณภาพดีๆ ก็มีเพิ่มเติมในให้กับน้องๆที่สามารถที่จะนำมา พัฒนาเป็นผลงานของตัวเองได้อะไรอย่างงี้ค่ะ
เห็นเมื่อกี้มีอึ้งกับฝีมือน้องๆด้วยอะไรอย่างเงี้ยความ
ใช่ น้องมีวาดเชอด้วยน้องน่า
เออ
เขาชมเชอตลอดเลยนะพี่เชอสวยมาก
รักมากเด็กผู้ชายน่ารักมาก สวยมากขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะที่ใจน่ารักมาก
เออ
เออ
กิจกรรมความพิเศษของกิจกรรมนี้มันมีอะไรเป็นไฮไลท์บ้าง
ก็เป็นงานที่ให้กับน้องๆนะคะที่เป็นประกวดของหลายๆหลายๆเชื้อชาติเลยอะไรอย่างเงี้ยรวมถึงมีหลายๆที่นะคะที่เขาส่งเข้ามาประกวดกันแล้วก็สามารถนำไป port แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ทาง Pentel จัดขึ้นเพื่อส่งเสริมจินตนาการให้กับเด็กๆด้วยค่ะ
ไม่งั้นถามเรื่อง skill ศิลปะของเฌอปรางเป็นยังไง
ของเชอเองเชอก็ทำมาเยอะทั้งวาดภาพทำนู่นทำนี่รวมถึงงานแบบเย็บปักถักร้อยแต่ถ้าแบบรู้สึกที่จริงจังที่สุดในชีวิตก็น่าจะเป็นการตัดชุดคอสเพลย์อะไรพวกเนี้ยมันก็เริ่มจากการวาดภาพร่างภาพออกแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นผ้าทำนู่นทำนี่ออกประดิษฐ์ออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็น
อืม อ่า
skill ศิลปะที่พอจะมีอยู่ในตัวแต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำแล้ว เพราะว่ายุ่งมาก
อืม
แล้วตอนที่ทำคอสเพลย์แบบ
เลย
work ไหมชอบไหม
ค่อนข้างชอบนะคะ เป็นช่วงก่อนที่เข้าวงการบันเทิงอีกอะไรเงี้ย แล้วก็รู้สึกว่าสนุกมากๆ ตอนนั้นเป็นโลกใหม่ของเชอเลยที่ได้แบบออกมาเจอผู้คนที่ชื่นชอบ การ์ตูนเหมือนกัน หรือว่าแบบมาลองแต่งตัวหรือแบบสวม character อะไรใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คำว่าเฌอปรางทำได้ทุกอย่างไม่เกินจริง
<laughs> พอจะมีทักษะอย่างละนิดอย่างละหน่อยอยู่
อ่า
แต่ว่าก็ยังไม่ได้แบบ
เออ
expert หรือว่าอะไรอะค่ะ
อย่างเมื่อกี้เห็นขึ้นบนเวทีตกใจกับสี
อืม
เพราะว่าเมื่อก่อนมันจะมีแค่12กับ24ตอนนี้มีทั้งแบ่บสะท้อนแสง
ใช มีสีนีองนีออนหรือมีสีที่มันแบบเห็นแล้วสะดุดตามากขึ้นน้องๆก็มีโอกาสที่จะใช้ที่จะแบบออกแบบสร้างสรรค์ให้มันเป็นแบบอะไรที่สะดุดตามากขึ้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มี
อืม
เออ
หลากหลายมากขึ้นประเภทของสีเมื่อก่อนฉันจำได้ว่าเราไม่ได้แบบมีเยอะขนาดนี้แต่ปัจจุบั
เออ อ่ะ
สิบสองสิบสองสี
นมีทั้งแบบ สีไม้สีน้ำสีโปสเตอร์สีหนูว่าอันนี้มันอาจจะมันเก่าแล้วแต่ว่ามันก็มีเยอะขึ้นอะมีสีแบบ
เออ อ่ะ อ่ะ แต่อันนี้คือมีสีที่แบบ
สีน้ำละลายมีสี
เออ มัน
สะท้อนแสงสีแบบ
อะคริลิกนู่นนี่นั่นอีกมากมายหลากหลายมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือฟังก์ชันมันเพิ่มขึ้น
ย้อนวัย
ใช่
ย้อนวัยถ้าเป็นเราแล้วเราได้สีแบบนี้มันฟินไหม
ก็ happy ค่ะอะไรที่มันเรียงเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเรียงเฉดให้เรียบร้อย
ต่อความสวยงามอะนะ
เราเป็น OCD ท่านหนึ่ง
แสดงว่าเราชอบ48ใช่ไหม48 สีหมายถึงว่าที่มันเพราะว่าไม่ชอบ12กับ24
เรา คือถ้ามีเยอะก็ยิ่งสวย
อ่
ยิ่งมีเยอะมันก็ดูดีอะไรอย่างงี้ค่ะแต่ว่าก็ได้หมดเรามีแค่ไหนเราก็ใช้แค่นั้นในการจินตนาการของเราได้เออเราต่อยอดจินตนาการของเราได้จากทุกสิ่งอยู่แล้วอืม
ให้เฌอปรางฝากให้กำลังใจกับน้องๆว่าอนาคตว่าตอนนี้เป็นนี้อนาคตจะยังไงอะไรยังไง
ว่าที่ศิลปินอะไรอย่างงี้
โอ๊ยก็หวังว่าจะมีว่าที่ศิลปินอยู่ในนี้แบบที่ชอบการวาดรูปจนสามารถที่จะเลี้ยงตัวเองด้วยการเป็นศิลปินได้อย่างจริงจังซึ่งปัจจุบันในเมืองไทยก็มีเยอะแยะมากมายเลยจริงๆนะคะตัวหนูเพิ่งได้เจอคุณปาน
อืม
ไปก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสแล้วก็คิดว่าน้องๆก็น่าจะ มีโอกาสที่จะพัฒนาไปถึงขั้นนั้นที่ไประดับโลกได้เลยนะคะ ขออนุญาต
น้ำไหม
อะอย่างเมื่อต้นเดือนที่เราร้องไห้
ค่ะ
อำลา
เออได้อะน้ำก่อนไหม
ขอน้ำแป๊บหนึ่งนะคะ
ได้ได้ได้ ร้องไห้ก่อน
ครับ โอเค
ที่อำลา
ต้นเดือน ก็มีกิจกรรมอำลาแฟนๆเพราะปกติก็ตั้งใจอยากเจอเหมือนกิจกรรมที่เราจัดเพื่อให้เจอกันแบบ1ต่อ1 ตัวต่อตัวอะไรอย่างเงี้ยสักปีละครั้งอยู่แล้วแล้วครั้งนี้ก็เลยเป็นธีมที่เราจะไปเรียนต่อพอดีก็เป็น
อืม
farewell party แล้วกันอะไรอย่างเงี้ยจะได้แบบไม่ไปกระจุกที่สนามบินด้วยเพราะไม่ต้องรู้อะไรมากขนาดนั้นด้วยเชอ
อ่า ก็คือรวมพลก่อน
รวมพลก่อนให้เสร็จสรรพเรียบร้อยถือว่าได้ร่ำลากันแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยก็เรียกได้ว่าเป็นอะไรที่ชื่นใจค่ะก็ไม่ได้เจอผู้คนแบบ เป็นกิจจะลักษณะสักพักหนึ่งอะไรเงี้ยคนมาเยอะมากๆแล้วก็เชอก็รู้สึกว่าเฮ้ยยังมีคนที่คอยติดตามคอย support เราเยอะขนาดนี้เลยก็เลยเป็นความตื้นตันใจ
เออจริงๆปกติเราเป็นคนไม่ได้แบบ
<chuckles> ค่ะ
sensitive แบบว่า
ไม่ค่อยค่ะไม่ค่อยเลยน้อย
วันนั้นมันเป็นยังไงเออมันไปสะกิดยังไง
อะไรที่มันทำรู้สึกว่ามัน touch ใจจนรู้สึกน้ำตามันต้องมา
วันนั้นก็แบบปกติก็จะเจอแบบเนี่ยตามอิเวนต์ก็จะเจอกันแค่นี้หรือว่าแบบใครผ่านมาผ่านไปวันนั้นแบบโอ้ที่นั่งที่
อืม
สยามพารากอนค่ะที่เป็น SCB Nextech ข้างบนเนี่ยก็คือแบบเต็มพื้นที่เลยอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า400-500 600คนมาอยู่ร่วมกันในวันนั้นอะไรนะหนูก็ดีใจมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยตอนแรกคิดว่าน่าจะน้อยกว่านั้นแล้วก็แบบวนเวียนไปเวียนมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเฮ้ยคนมาเยอะกว่าที่คิดแฮะอะไรอย่าง
อ่า
moment ไหนที่ทำให้รู้สึกว่าน้ำตาเอ่อขึ้นมา
เงี้ย
มาแล้ว
เป็นพิเศษเลยไหม
ก็เป็นเพลงที่เลือกนำไปร้องด้วยแหละค่ะอะไรเงี้ยใช่ ก็ความหมายเพลงก็คือแบบเออถึงแม้ว่าคุณจะอยู่คนเดียวคุณก็ไม่ได้อยู่คนเดียวนะ
อ่า
ฮิโตริดาเกโตฮิโตริจะไนอะไรอย่างเงี้ย
ภาพมันก็มาเนาะ
ภาพมันก็มาเราก็นึกถึงว่าเออเราถึงเราจะแบบเออทำนู่นทำนี่คนเดียวไปไหนมาไหนทำอะไรแต่ว่าจริงๆเราก็มีคนที่คอย support คอยเป็นกำลังใจคอยสนับสนุนเราอยู่เสมอนะเราไม่ได้อยู่คนเดียวนะอะไรเงี้ยเราก็แบบอ๋อ sensitive ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ว่าพอน้ำตาปกติไม่ค่อยร้องไห้แต่พอมีน้ำตาบ่อยๆถูกแซวเยอะไหมคะหรือว่ายังไง
<chuckles> ถูกแซวเยอะไหมก็แซวด้วยแฟนๆนี่แหละค่ะหนูก็ไม่ขนาดนั้นหรอกหนูก็ถือว่าหนูชัดเจนว่าเออเราตื้นตันใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ยเรา
มันก็มี trend มีแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ยที่มาเข้ามา support อะไรอย่างเงี้ยเราได้เข้าไปแอบส่องบ้างไหม
<chuckles> ใช่ขอบคุณค่ะ ก็พอเห็นบ้างก็ขอบคุณความเขาเรียกว่ายังติดตามแล้วคอยพูดถึงสิ่งดีๆคอยดูแลกันในแบบในทุกช่องทางตามที่แต่ละคนจะสามารถได้เลยอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะ
เออ
support ซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ยตัวเชอก็ดีใจมากๆในส่วนนี้แล้วก็ยังขอบคุณเสมอเลยค่ะ
แสดงว่าเธอไม่ได้ยึดติดความเป็นเฌอปราง BNK คือเฌอปรางที่แบบ
ไม่เลย
สุดจุดสูงยอดพีระมิดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เลยค่ะเชอก็ไปต่อค่ะเนี่ยจะไปเรียนต่อเป็นความฝันที่อยากทำมานานเลยก็อยากไปแบบไปเรียนอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่แบบเรายังมีบางคนแบบเฮ้ยคิดถึงอยากเจอเราก็เลยจัดอิเวนต์ประมาณนี้พยายามหนูก็ไม่รับปากเพราะบางปีหนูอาจจะไม่อยากจัดก็ได้
อืมอืมอืม
คืออันนี้อะ
จริงๆบางรู้สึกว่าหลายคนเสียดายแทนเราเพราะว่าเหมือนเราอยู่จุดสูงสุดของยอดพีระมิดแล้ว
หนูรู้สึกว่าน้องๆรุ่นใหม่เก่งมากๆเลยแล้วก็เป็นคงเป็นถึงเวลาที่เขาอยากมาใช้พื้นที่ตรงนี้ในแวดวงของการทำงาน
แต่ว่า
idol ในการที่พัฒนาตัวเองตัวเชอถึงจุดหนึ่งรู้สึกว่าอยากต่อยอดตัวเองไปทำอย่างอื่นเพิ่มเติมมากขึ้นด้วยรวมถึงเราก็อยู่ตรงนั้นมาเกือบ10ปีแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเฮ้ยเรายังมีอะไรที่สนุกสนานหรือว่าเป็นเราแก่แล้วด้วยอันนี้ต้องยอมรับอีกหนึ่งอย่างว่า
อืมอืมอืม
สะเทือนใจมากลูก
กระดูกกระเดี้ยวของเรานั้น
จะเออ
เราจะไปใส่ชุดคุกกี้ไม่ได้แล้ว
ไม่เชิงกระดูกกระเดี้ยวของเราคือแรงเราไม่เท่าน้องจริงๆ
อ่าอ่าอ่า
เออ
รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคน support น้องเรา enjoy กว่าตอนที่หนูเป็นแบบผู้จัดการเบื้องหลังแล้วเราก็เจอว่าเฮ้ยจริงๆเราก็ถนัดในงานสายเบื้องหลังเหมือนกันนะหรืองานอื่นๆที่เราอาจจะทำได้เหมือนกันเพราะตอนแรกหนูก็ไม่เชื่อว่าหนูจะไปเป็น
อืม
idol ได้เพราะหนูก็เรียนสายวิทย์
อ่า
เออ
มาอะไรอย่างเงี้ยคือเป็นคนสนุกกับการที่จะได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆมากกว่า
แต่อย่างพอคนเอาเราเป็น role model อะเรามีอะไรอยากจะฝากแนะนำน้องๆรุ่นใหม่เพื่อไม่ให้หลงไปกับสิ่งเราที่มัน
จริงๆก็แล้วแต่คนนะคะรู้สึกว่าจะหลงไหมหนูว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตัวเองอยากได้อะไรมากกว่าแล้วก็อยากทำอะไรต่อยอดตัวเองแบบไหนมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยส่วนตัวเชออะเชอแค่สนุกกับมันแล้วก็พอต้องทำแบบทำจริงจังอะไรอย่างเงี้ยเชอก็ตั้งใจมากอยากให้ทุกคนมีความตั้งใจที่จะทำอย่างจริงจังแล้วก็จริงใจกับสิ่งที่ตัวเองทำมันอย่างจริงจัง
อ่า
แต่ว่ายืนยันว่าเราเรียนสายวิทย์มาเราไม่ได้ดูบังคับให้เต้นใช่ไหม
จริงๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่ค่ะเราไม่โดนบังคับเราชอบฉันชอบ
ตอนนั้นเออ
idol จริงๆฉันก็อยากทำแล้วฉันก็ทำมันอย่างเต็มที่งูปลาปลาตอนแรกเริ่มก็ไม่ค่อยเก่งแต่ว่ามันก็
เออ อ่า
เออ
เฮ้ยพิสูจน์เวลามันก็ทำให้เห็นเหมือนกันว่าจากเชอที่ต้องจำท่าเต้นแบบ
เออคุกกี้
เพลงเพลงหนึ่งแบบเป็นเดือนกลายเป็น
ไหนไหนไหน
ช่วงหลังๆหนูจำเพลงหนึ่งแบบในครึ่งวันก็ได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือมันมีพัฒนาการจริงๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าเราใช้เวลากับทักษะใดทักษะหนึ่งนานๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า พื้นฐาน
อย่างเงี้ยพอ10 ปีมันเต็มอิ่มหรือว่ามันอิ่มตัวหรือว่าอยากเปลี่ยนอาชีพ
อือฮึ เชอแค่สนุก <laughs> เชอแค่สนุกกับการทำอะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆแล้วก็ตัวเชออยากแบบไปเรียนต่อเป็นอะไรที่อยากทำมานานแต่ยังไม่มีโอกาสทำตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
อยากไปเรียนต่อก็ได้
แต่เรียนต่อจริงๆมันคืออยากไปเที่ยวค่ะ
อ่ะ
<laughs> น่าจะแบบนั้นมากกว่าแต่ว่าพอไปคิดดูแล้วหนูก็อยาก
ไปเปิดโลก
ไปเปิดโลกที่ได้อะไรกลับมาด้วยแล้วก็มีโอกาสที่ได้ทำงานลองทำงานเบื้องหลังกับทาง BNK แล้วซึ่งเขาให้โอกาสจริงๆตรงนี้เพราะว่าเชอก็เรียนมาสายวิทย์แต่ไม่ได้มีงานแบบทักษะด้าน management แต่ด้วยประสบการณ์ที่มีทำให้สามารถต่อยอดที่นั่นได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็รู้สึกว่างั้นเราอยากต่อยอดตรงนี้อยาก
อ่า อ่า
มีพื้นฐานที่จริงจังกว่านี้เราก็เลยงั้นหาเรียน MBA ด้วยดีไหมอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้ลองหาดูซิเรียนอะไรที่เราพอจะแบบแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นเที่ยวเล่นได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเป็นการพักเบรกตัวเองจากการทำงานหนักๆมายาวๆอะไรอย่างเงี้ยแบบไปลองค้นหาตัวเองในแบบอื่นๆดูบ้างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆเพราะทุกอย่างมันคือสิ่งที่หนูอยากทำมาโดยตลอดตั้งแต่เด็กเลย
เล แบบนี้เล็งระยะเวลาไว้เท่าไหร่สำหรับตัวเรา
เร่งระยะเวลา
เล็งมองไว้ยังไงบ้าง
อ๋อเร่งระยะตอนนี้ตัวที่เชิญลงเป็น MBA ของมหาวิทยาลัย Globis University ซึ่งเขาบอกว่าใช้เวลาประมาณปีหนึ่ง
อืม
แต่ก็รอดูว่าเชอจะใช้นานกว่านั้นหรือเปล่า
ก็คือหนึ่งปีเนี่ยแน่นอนว่า
<laughs> 1 ปีแน่นอนค่ะ
อืม
อันนี้
ก็เช่าที่อยู่เรียบร้อยหมดแล้ว
แล้วไปที่สถาบันเขามอบตำแหน่งอะไรให้เราคะ
<chuckles>
ค่ะทางสถาบันก็ให้คือเชอได้มีเรียน Pre MBA คือเป็นการเรียนออนไลน์ก่อนหน้านี้ช่วงที่ยังทำงานอยู่ในแวดวงแบบงานฝั่ง
อ่า
BNK ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนั้นหนูก็เก็บ A มาได้2ตัว
เออเออ
เย้เขาก็เลยคงเห็นว่าเอ้ยนี่มันทำได้เว้ยอะไรอย่างเงี้ยมีแววก็แบบพูดคุยกันดูแล้วก็เป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงที่จะโปรโมทสถาบันได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็ลองถามเขาดูว่าเป็นอย่างไรได้บ้างซึ่งตรงนี้เขาก็
เรา มีแววอะไร
โอเคแล้วเขาก็รู้สึกว่าเราสามารถเปิดทำให้เขาให้คนเห็นชีวิตนักศึกษา MBA ที่มหาวิทยาลัยนี้ที่ไปเรียน full time
อ่า
MBA เลยเนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
ก็คือแบบเป็นตำแหน่งแอมเลยอันนี้
brand am ให้กับทางเขาแต่ว่าตัวเชอก็คือทดลองมาแล้วจริงๆเชอค่อยๆเรียนรู้กับที่นี่มาแบบผ่าน
อ่า
Pre MBA เป็นคอร์สมาก่อนแล้วอะไรเงี้ยกว่าจะแบบรู้จักกันมาสักพักนึงเราโอเคมันดูน่าเป็นไปได้แล้วเขาก็ได้รู้จักตัวเชอด้วยว่าเราก็น่าจะrepresent หรือว่า แสดงให้เห็นถึงความเป็น core เป็น สิ่งที่เขาอยากจะนำเสนอต่อไปให้คนเห็นว่าเขาคือใครเขาคือมหาวิทยาลัยที่เน้นอะไรอะไรเงี้ย
ตอนที่ได้รับรู้สึกว่าแบบว้าวไหมคะแบบว่าเฮ้ย
รู้สึกว้าวค่ะว่าเฮ้ยเพราะว่ามันต้องผ่านบริษัทแม่ที่ญี่ปุ่น
อ่
อ่
แล้ว
า
า
แบบโอ๊ยแปลว่าเขาเห็นว่าเราทำได้เกรดเราอาจจะได้เป็นการช่วยแบบว่าเฮ้ยเราเป็นนักเรียนที่ดีคนหนึ่ง
อ่า
เออ
นะแล้วเราเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียงเราก็ต่อยอดได้หลายอย่างนะถ้าเราไปอยู่กับคุณอะไรเงี้ย
เออตอนนี้หลังจากภารกิจในตำแหน่งนี้มันต้องยังไงบ้างลูกหรือว่าแบบคอย
ตอนนี้ก็คือง่ายๆเลยค่ะ ถ่ายทอดชีวิตที่ไปเรียน
อ่า
เออ
ใช
ให้เขาดู
ยัง
คือ
่
ไงอ่ะ
present มหาลัย
present มาไม่เชิง present มหาลัยก็คือชีวิตเชอที่จะไปเรียนเป็นนักศึกษาป.โท
เออ
MBA เนี่ยมันจะเป็นอย่างไรอะไรอย่างงี้ซึ่งเชอจะทำช่อง
อ่าเป็นอยู่ยังไง
YouTube ของตัวเอง
อืม
ไว้เริ่มตั้งแต่ช่วงนี้แหละแล้วก็เป็น ช่อง YouTube cherprang.ark แต่ก็ไม่รับปากว่าจะลงเยอะลงน้อยแล้วแต่ความสามารถในการ
กำลังจะบอกว่าน่าจะหายคิดถึงกันไหม
แต่ว่าจะก็หายคิดถึงแน่ๆเพราะว่าก็ไม่ได้หายไปไหนจากโซเชียลมีเดียอะไรอย่างงี้ค่ะ
อืม ตรงนี้กำหนดจะไปเมื่อไหร่หรือยังไง
ใกล้ๆนี้แล้วค่ะ
อืม
แต่ว่าอีเวนต์วันนี้ถือว่าเป็นวันสุดท้ายที่หนูจะทำงานอีเวนต์ในเมืองไทยอย่างเป็นทางการแต่ก็ไม่แน่ถ้ามีอีเวนต์ที่เขาสามารถบินไปบินกลับได้
อีเวนต์สุดท้าย แทรกขึ้นมาได้ก็ยังรับได้อยู่
เราก็ยังรับได้อยู่อะไร
เออ
<laughs>
รวมถึงตอนนี้ก็ถ่ายทำภาพยนตร์อยู่ยังไงต้นปีก็น่าจะได้เจอกันอีกค่ะเพราะว่ากลับมาโปรโมทภาพยนตร์พนอด้วยพนอภาค2อย่าลืมติดตามกันนะคะ
อืม
เออ
โอเคค่
ขอบคุณค่ะพี่ปาขอ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวหนูอ่ะ
ถ้ามันล้มแล้วมันหัก
ดีค่ะ
หักหลายรอบแล้วเหยียบอีกนะ
ภาพยนตร์ทำดี
โต